นี่คือฟันแท้ ที่ไม่ได้รับการดูแลตั้งแต่เป็นฟันน้ำนม ไม่แปรงแต่เด็ก ก็จะมีปัญหาต่ออนาคตแบบนี้ ฟันผุเป็นรูโบจนปวดฟัน
โอ้ยปวด หยุดกินก่อน โอ้ย
ดูสิ ปวดแค่ซี่เดียว อดกินทั้งปากเลย
ฟันผุเป็นรู เป็นแหล่งสะสมของเชื้อโรคและเศษอาหาร ทำให้เกิดกลิ่นปาก แถมกินได้แต่อาหารนิ่มๆ ได้สารอาหารไม่ครบ
ฟันเกดันเบียดซี่อื่นทั้งน่ารำคาญและเสียบุคลิก
ฟันน้ำนม รักษาพื้นที่ให้ฟันแท้ขึ้น
ใช่ ควรดูแลให้หลุดตามเวลา
ถ้าฟันน้ำนมหลุดไว ฟันข้างๆก็จะล้มเซเพราะฟันแท้อย่างเราจะขึ้นก็เลยต้องมาซ้อนเกแบบเนี้ย
แต่คุณป้องกันได้ แค่เริ่มแปรงฟันให้ลูกตั้งแต่ยังเป็นฟันน้ำนมโดยจับลูกนอนในท่าแบบนี้ นี่คือฟันน้ำนม พ่อแม่ควรแปรงให้ได้ตามนี้ ใช้ยาสีฟันที่มีฟลูออไรด์แตะยาสีฟันใส่แปรงแค่พอเปียกวางแปรงในแนวขวางขยับไปมาสั้นๆราว 1-2 ซี่ฟัน แปรงให้ครบทุกซี่ทุกด้านทั้งด้านในด้านนอกและด้านบดเคี้ยว แปรงฟันทุกวันวันละ2 ครั้งตอนเช้าและก่อนเข้านอน แปรงฟันป้องกันอนาคตลูกผุ